สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุง สบายดี มื้อนี้เด็กๆมาเบิ่ง มาเบิ่งหยัง มาเบิ่งรถดุด <laughs> รถดุดดุดดินเพิ่นปรับดินให้ เต็มแล้วมื้อนี้สำเร็จมื้อนี้ เบิดจักรถ
เก้าเก้าสองรถ
ฮะ
เก้าสองรถ
ปะ
เก้ารถแถมสอง
สาวรถ
เก้าสองรถ
สาวรถแถมสองรถเอาวะทำทำอิฐว่าตอนแรกว่าสิเอาสิบรถพี่น้อง
สิบสองโลมือสองโล
สาวรถ
ที่กลางที่กลางหัน
บ่อันนี้ก็ไล่ปั๊บเขาไม่ได้ไล่ ปั๊บเขาไม่ได้ไล่เออ
รถห้าร้อยบ่
เออ
อ๋อรถห้าร้อย
มันคนกันเองเรา
เออ
ผมบอกเราจะว่าได้เรา
รถห้าร้อยพี่น้องปกตินะรถหกร้อย ค่าดินนะห้าร้อยค่าอันค่ารถเพิ่นปรับนี่ร้อยอัน รถ รถละร้อย อันนี้อันเฮาเอาหลายแล้วเพิ่นลดให้ถึงปรับถึงค่าปรับแม่นรวมอยู่ในค่าปรับแม่นรถละห้าร้อย นี่ทางหลังก็สิเป็นสวนบักนาวของเฮาแล้วก็หนอง นี่ เต็มเรียบร้อยเพิ่นกำลังปรับให้ งามๆเลยบัดนี้ อยู่ติดกับทางใหญ่ อืม คูณไว้ปลูกเฮือนน้อยให้น้องมะนาวจักยามใดแหละพี่น้องเอ้ยยังบ่มีเงิน ถมเดินไว้ซื่อๆ เฮือนหลังเก่าของเฮาปวกกินก็เลยได้มากแล้วก็มันอยู่ต่ำพื้นต่ำเวลาฝนตกน้ำก็สิเข้าซึมเต็มเลย ก็เลยตัดสินใจม้างพี่น้องแต่เก่าเฮาก็อยู่นี่แหละ เฮือนโกกเฮือนเข่าเฮาหลัง หลังจากที่เฮาม้างแล้วเฮาก็ ยกย้ายออกเมื่ออยู่สวนเฮือนสวนเฮือนสวนนี่พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดไว้แต่โดนแล้ว แต่เก่าเฮือนสวนน่ะพ่อใหญ่เพิ่นน่ะนอนอยู่พุ่นคนเดียวเพิ่น ลูกหลานน่ะสิพากันนอนอยู่เฮือนหลังนี้ หลังจากที่เฮาม้างเฮือนหลังเก่าแล้วเฮาก็ พากันฮุบหอบออกมาอยู่พุ้น บัดนี้เพิ่นมาจกดินเขาเจ้ามาจกดินขายเฮาก็เลย ถือโอกาสซื้อไว้ คูณไว้ คูณไว้ปลูกเฮือน อยู่ในบ้าน อยู่กลางบ้านเลย บ้านคันธจารย์ อยู่กระโต สี่แยก สี่แยกของบ้าน อยู่แคมทาง ติดทางใหญ่ มาไหมลูก มาสิ
ตลาดก็มี
อืมอืม วันวันจันทร์
วัน
เมื่อวันพุธเออเออ
นี้วันตลาดนะ
เออ
วันนี้วันตลาด
เอ้ย
วันนี้วันตลาดนะ
งามๆเลยบัดนี้ เออเติดคักปานยัง
ครับเต็มเนาะ ครับครับเต็มเลย
งามเนาะ
<laughs> อ้าวมอซูเปอร์เต็มเลยบักหน่อยเนาะ คนเรียนเนี่ยเต็มหน่อยมันก็เก่งแค่บักหน่อยเนาะ
มันบ่ได้อยู่เลยบ่ได้เศร้าเลยปั๊บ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 
ตัวไหน
มาแม่เตย
เด้อบาทเด้อเด้อบาทบาทรถมันมานี่ได้บาทยามาพี่
ยับออกยับออก
ได้
ชูงเนาะ <laughs> ว่าชูงอะไรบัดนี้ สูงแห้งเติบเลยเนาะพ่อ สูงหว่า
กันมาแล้ว
สูง
พอดีเขาเฮ็ดทางรอบสองนี่ได้กันเลยนี่
ต่อเมื่อไปเมื่อหนาเนาะ
เออทางสองเลนมันก็กันนี่
แดดแดดพี่น้องเอ้ย คักปัญญังบาทนี่พร้อมปลุกพร้อมสร้างบ้านเลย แต่บ่มีเงินสร้างบ้านซ้ำ <laughs> ยังบ่มีเงิน ถมไว้
ผีเบ้อยู่รุมนะ นี่ไงนี่น้ำดำเลย โอ้ย
แล้วแล้ว
กินหอดผีเบ้
สวยๆ งามๆเลยบาทนี้
นี่
เออน้ำเด้อ
อ้าว คนไทยไปเคยว่า
สูงคักปัญญังฮะให้เด้มันกินหลายๆอยู่เลยก็ไอกินน้ำกันกับน้องนะ นี่หญ้าของเฮาก็ยังยังอยู่พอได้อัน เป็นอันแนวกั้นดินบ่ให้มันเจือนพี่น้อง นี่วางนี่ก็ดูดออกแล้ว กอหญ้ากออ้อยของเฮา สวนมะนาวกับน้อง นี่ข้างนั้นก็สิมีน้องคือกัน ข้างนั้นสิเป็นน้องอาว น้องของพ่อใหญ่ อันนี้เป็นน้องของเฮาแล้วก็สวนมะนาว เดินของเฮา แล้วแล้วงามๆเลยบัดนี้ สำเร็จเสร็จสิ้น งามค่ะพี่น้องเอ้ยงามค่ะ กวางคักปัญญังบาทนี่เดินเฮา อยู่แคมทางงามๆเลย โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำนิกก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวหน่อยเด้อ